ก็ไม่ขับ อาจไม่ได้กลับ
เดี๋ยวพี่ชาติพี่นั่งลงก่อนพี่จะไปอีกแล้วเหรอพี่ไป airport เนี่ยสองรอบแล้วนะถ้าพี่จะไปอีกครั้งเนี่ยพี่ไม่ได้พักผ่อนเลยพี่พักมั่งเถอะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวในเมื่องานมาแล้ว เวลาไม่มีงานเรียกงานก็ไม่มา
แต่เราก็พอมีอยู่บ้างนะพี่
ถึงมีมันก็ไม่พอประเดี๋ยวค่าเทอมประเดี๋ยวจะถึงค่ารถอีกแล้วไปก่อนแล้วขับรถก่อน
ขับรถดีๆนะพี่ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน
เนี่ยจะอะไรนักหนาไม่มีก็คือไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องไปจะไปทำไมนักหนาห้างเนี่ย
อ้าวพี่อย่างน้อยก็ไปเดินตากแอร์ก็ยังดีสิ
แหมพูดง่ายเดินตากแอร์ ไปทีไรขากลับมาไม่มีเงินเหลือสักทีนึกถึงบ้างไหมเวลามันไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมไอ้แค่เดินซื้อของนิดๆหน่อยๆอ่ะทำไมต้องบอกตั้งแต่ทีแรกว่าไม่มีปัญญา
ไอ้มีนะมันมี แต่นึกถึงบ้างป่ะว่าวันหน้าวันหลังเนี่ยเราจะเอาอะไรกิน
ฮึมพี่เองก็เหมือนกันเวลาไปซื้อทีไรอ่ะพี่ก็หยิบใส่หยิบใส่ทุกที
เออเอาละขี้เกียจเถียงเถียงไปไม่ได้ประโยชน์ไปเดี๋ยวไปหาเงินจากคนอื่นกันดีกว่า
เอาอีกแล้วเหรอพี่ทำไมไม่ไปหางานที่สุจริตทำมั่งอ่ะ
แหมอย่างเงี้ยจะไปทำงานอะไรมาให้เธอพอใช้พอกิน นี่ดีนะ ติดว่าท้องอ่อนๆอยู่ไม่งั้นนะป่านี้ไม่อยู่ในผับไปแล้วหรือ
พอเลยถ้าพูดอย่างเงี้ยมีเรื่องแน่ๆถ้าเธอดีจริงเธอไม่ต้องมานั่งว่าฉันอย่างนี้หรอก
อ่าเอาละเอาละไม่ต้องพูดมาก เตรียมออกไปหากินกันได้แล้วงานของเราเนี่ย คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของฉลาด พร้อมยังพร้อมไป
ไม่ไหวแล้ว ต้องหาที่นอนสักหน่อยดีกว่าขับต่อไปไม่ไหวแน่
เนี่ยเห็นไหมน่ะเงินเราอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมเนี่ย
นี่ถ้าล้วงเข้าไปอะนะมันเอาปืนยิงแน่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าเงินน่ะคือรถคันนั้นถ้าเกิดเราเอารถคันนั้นไปขายให้ไก่เพื่อนเราเนี่ย มีเงินเดินห้างหลายวันเชียวนา
ไม่ได้ เจ้าของมันยังนอนหายใจอยู่ในรถอยู่เลยน่ะถ้าไอ้นี่เข้าไปถ้ามันตื่นมาเนี่ยมันลุกขึ้นมาเตะเอาจะทำยังไง
โอ้ยทำไมกูมีเมียโง่อย่างนี้วะ
พูดดีๆนะอยากตายหรือไงเนี่ย
ไม่ใช่ ที่ให้ผู้ไปเอารถเนี่ยมันมีแผนเนี่ยเนี่ยเอียงหูมาเนี่ย เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
อ่า
พี่พี่คะพี่
เออ
พี่ พี่คะ พี่
มีไหนครับ
พี่ชายหนูมันเมามันขี่รถชนท้ายพี่ไปลอยยาวเลยพี่ลงมาดูหน่อยสิคะ จะได้ตกลงค่าเสียหายกันค่ะ
ไหนไหนไหนดูไหนไหนไหน
ท้ายรถอะค่ะ